ไม่ได้
หืม
เรา
สองทุ่มได้ไหม สองทุ่ม แป๊บนะ
แป๊บนึงนะพี่จูนมันเสียบยังไงวะ
พันหัวพันหัว โอเค
อ่า
เริ่มเลยนะ
ยังอยู่ใช่ไหม
นะ
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
อย่าเพิ่งสิ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับงานเมื่อคืน
โอ้ขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณคร
อันนี้ถือเป็นรางวัลแรกก่อั
ครับ
บ
นนะ
รางวัลแรกของเขมจิราครับ
อืม
เป็นรางวัลแรกของเขมจิราหลังจากที่เรา on air ไป
ใช่หลังจาก on air
ใช่ ใช่ครับ
แต่คือ on air แค่แบบ5 EP เองก็คว้ารางวัลแล้ว
ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างที่บอกว่ารางวัลเมื่อวานเป็นรางวัลที่มีกระแสเนาะเขาเรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เออเรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
เมื่อวานเรา เมื่อวานเราชื่อรางวัลอะไรนะลูกน้ำปิง
The Phenomenon of the Year
The Phenomenal
ภาษาไทยก็ได้
of the Year รางวัล <laughs> อะไรนะ
ปรากฏการณ์แห่งปีครับ
ปรากฏการณ์แห่งปี
ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าที่มันเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ก็เพราะว่า ทุกคนเพราะว่าทุกคนให้การตอบรับดีแล้วก็ให้การเอ็นดูเขมจิรา ก็ มันจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนแบบไม่ได้แชร์หรือส่งข่าวสารแบบออกไปให้พี่ๆน้องๆหรือคนรอบข้างทุกคนได้เห็นอะไรแบบเนี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็ เป็นรางวัลที่พวกเราเป็นตัวแทนออกไปรับ ใช่ใช่
ใช่ เป็นรางวัลของคนเบื้องหลังด้วยแหละครับเพราะว่าหลายๆคนก็เหน็ดเหนื่อยเนาะสิ่งนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรความทรงจำของแบบทีมงานที่ตั้งใจทำทุกคนทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญแฟนๆของพวกเราก็น่าจะหายเหนื่อยเพราะว่า
ครับ ครับ
จาก EP ล่าสุดก็เทรนกันหนักพอสมควร
หนักหนักมากหนักมาก
แล้วก็ EP ที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างแบบหนักหน่วงกันเนาะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจความพยายามแล้วก็
ครับ
การสู้อะของแฟนคลับที่อยากให้มันออกไปสู่สายตาของทุกคนอะไรเงี้ยครับก็ มันเลยถึงเกิดคำว่าแบบว่า phenomenal ขึ้นมาจริงๆ เพราะว่าแค่พวกเราเอง มันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดการ support จากแฟนๆที่แบบตัดคลิปบอกต่อกดรีหรือพี่ๆสื่อที่ช่วยกันแบบ
ครับ
แพร่กระจายข่าวเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ใช่
เขมจิราต้องรอดเราต้องขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆครับเป็นรางวัลของทุกคน
ขอบคุณมากๆเลยครับ
เราคิดไหมว่ามันจะแบบมาแรงขนาดนี้มันแค่5
เหมือนกันครับ
EP อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออกระแสมันมาแรง
จริงๆคิดไหมเหรอฮะ เรียกว่าแอบหวัง เพราะว่าตอนแรกที่คุยกับน้องว่าแบบเอ๊ะถ้าตอนซีรีส์ on เนี่ยแบบเดี๋ยวเราช่วยกับ พี่ๆทุกคนแบบเราน่าจะไปแบบ5-6 แสนแบบ EP แรกโอเคแล้วนะให้ EP 2แบบมันขึ้นล้านได้ก็แบบ โอ้ยมันน่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายมากๆอะไรแบบเนี้ยก็พอ EP แรกแตะล้านหรือ EP แบบต่อๆมามันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยรวมถึงเรตติ้งเนี่ย มันทำให้ ให้รู้สึกว่า เหมือนเราได้รับความรักจริงๆอ่ะเหมือนเราแบบได้รับโอบอุ้มได้รับกอดตลอดเวลาอะไรแบบนี้ ก็มันเป็นสิ่งที่แบบ ที่ดีมากๆอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อๆไปจนแบบ จนหลังจากซีรีส์จบหรือว่าแบบ ยังไงก็อยากให้ทุกคนอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆครับ
ใช่
แต่เมื่อวานมันเกิดช็อตอะไรตอนสุดท้ายคะทำไมแยกกันล่ะ
ตอนไหนฮะ
ตอนไหนครับ
เขาแซวกันว่าทำไมคุณถึงแบบว่าทำไมน้ำปิงถึงไปอยู่
อ๋อ ไม่คือ ขออธิบายหน่อยอันนี้ทุกคนอาจจะข้องใจว่าทำไมถึงแยกกันก็คือทีแรกตอนซ้อมเนี่ย เราซ้อมแล้วก็ คือเราไปยืนคู่กันตอน finale
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมก็บอกว่าคุยกับน้องว่าแบบถ้าไม่ใช่คุยกับน้อง
คุณพูดของคุณให้จบเลยเดี๋ยวผมพูดฝั่งผมบ้าง
คือคุยกับน้องว่าถ้าแบบ ถ้า ตอนที่เราเดินจริงเนี่ย เราก็เดินตาม blocking จริงๆไหมเพราะว่าตอน blocking จริงเนี่ยเราต้องแยกกันครับ ทีเนี้ยพอถึงตอนที่เดินจริงอ่ะก็เลยแยกกันไปอยู่อีกฝั่งนึง แล้วทีเนี้ย ผมอ่ะ พยายามหาน้องแล้วแต่ผมหาไม่เจอ เพราะคนเยอะมาก ใช่ คนมันเยอะมากผมหาไม่เจอถ้าแบบพี่ๆมีคลิปอาจจะเห็นผมแบบผมชะโงกดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยผมตามหาทั้งคืน
ฮะ
เอามุมผมบ้างแล้วกันมุมน้ำปิง
พี่ก็ตามหาแต่ผมหาไม่เจอ
คือน้ำปิงเนี่ยน้ำปิงอ่ะได้รับถ้วยรางวัลมาซึ่งได้รับบีมาว่า kengnamping ต้องถือด้วยกันนะครับก็เลยคิดในใจแล้วว่าอุ๊ยพี่ๆ organize ครับฝากตามพี่เก่งได้ไหมครับเพราะว่าอยู่สุดปลายนู้นเลยอะไรเงี้ยเราก็ภาวะพะวงถอยหน้าถอยหลังเดินเข้าก็แล้วออกก็แล้วจนแบบที่ที่เรายืนอยู่ก็มีพี่ๆคนอื่นมายืนแทรกแล้วเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วเรายืนตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ไหวแล้วเราก็อยากวิ่งไปตามหาพี่เราไงฮะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมพี่เราไม่ถอยมาดูเราเลย
เออ
นี่คุณอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ชะเง้อเหมือนคุณกำลังคุยกับพี่ซีหรือใครสักคนแล้วก็
เออ คุยกับพี่ซีอยู่
distract ความสนใจไปแล้วผมก็รู้สึกว่า
ยืนเมาส์กับพี่ซี เออ
ถ้าไม่ยืนกับผมก็ไม่เป็นไร แล้วผมก็เดินไปกลางเวทีผมก็เจอพี่มิวพรรษาแล้วผมก็รู้สึกว่า อุ้ยเขาน่ารักเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ฮะ อ๋อโอเคครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็เลยแบบไปยืนข้างพี่มิวแล้วก็ถือถ้วยรางวัลอย่างนี้ฮะ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
นั่นแหละแต่ผมพยายามหาแล้วถ้าทุกคนมีคลิปแบบผมก็หาดูหาดูแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบ คนซื่อๆไงเขาบอกให้ยืนตรงนั้นก็ยืนตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยยืนตาม blocking อะไรแบบเนี้ยก็กลัวแบบ พี่เขาจะเสียหายหรือว่ายังไงไม่เป็นไปตามบีฟอะไรก็ยืนอยู่ตรงนั้น
เสียหายไหมไม่รู้แต่อาจจะเสียใจ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเราได้เวลาเราต้องมาแล้วครับขออนุญาตนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
โอเคค่ะจบค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ เอา
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ให้ผม
ทาง ยกเว้นเขาสั่งมา
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะ
งานเขาภาพมันก็ออกไป
เก่ง นี้ครับ Kengnamping ก็มีครับ
ขอบคุณนี้ด้วยค่ะ หนึ่งสองสามเก่งขอบคุณค่ะ
มองกลางก่อนก็ได้จ้ะ
บอกแล้วเป็นภาพงาน
โอเคกินน้ำต้องนี้ครับ ต่อกล้องนี้นะคะ Kengnamping ก็มีต่อนะจ๊ะ น้ำปิงจ๋าน้ำปิงก็พี่หน่อยเก่งจ๋าหนึ่งสอง
พี่เก่งกับน้องปิงครับขอกล้องข้างล่างนี่หน่อยนะคะพี่เก่งกล้องนี้นะ กล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เก่งน้ำปิงครับ
เก่งเก่งน้ำปิงครับขอวิดีโอกล้องนี้หน่อยค่ะ เอามือถือกล้องนี้นะลูก ตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงอีก30 องศากล้องนี้นะคะ
กล้องพี่อีกทีนะกล้องพี่อีกทีนะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้นะลูก ทางนี้นะลูกน้ำปิงกล้องนี้นะลูกโอเค